ปรีโมนะครับผมรุ่นท็อป ดี เจ็ดเจ็ด นะครับเดี๋ยวลูกค้าส่งมาอัพรายละเอียดใหม่นิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยว test ให้ก่อนส่งนะครับ
ของแท้แท้ว่าอ่ะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าอ่ะของแท้ของแท้แค่นี้นะอ่ะของแท้แท้ว่าอ่ะของแท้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 แท้ว่าเฮ้ยแค่นี้นะของแท้แท้ว่าแกนะโคไทยนะแกนะโคสูดแต่บ้านฉันมองไม่หยุดแกนะโคไทยนะแกนะโคสูดแถวบ้านฉันมองสะดุดแกนะเทจริงนะแถวบ้านบอกว่าถังนังจริงนะบอกว่าเลยสกปรกจริงของแท้บอกว่าเลยนะของจริงนะของแท้แท้ว่าอ่ะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าอ่ะของแท้ของแท้แค่นี้นะอ่ะของแท้แท้ว่าอ่ะของแท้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 แท้ว่าอ่ะแค่นี้นะของแท้แท้ว่ากูได้ของจริงนะกูได้ของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆอ่ะเดี๋ยวกูทีบแท้เดี๋ยวกูทีบแท้มึงจะโดนตีนทีบหน้ากันแท้อ่ะของแท้มึงก็ด้วยกูได้ของแท้ของจริงมึงด้วย ของจริงไม่เรามึงก็ดูทั่วเดี๋ยวกูทีบหน้ามึงมึงจะมาด้วยทุกคนจะโทโดนกระแทกกูทีบหน้ามึงเดี๋ยวกูดึงมากระแทกกระแทกหน้าแล้วก็ทีบแล้วกระแทกฟันหน้าแล้วก็โยกแล้วกระแทกฟันหน้าแล้วก็ลุกมากระแทกจับช็อตแล้วก็ช็อตแล้วก็แทกกระโทกกระทากระโทกกระแทก ของแท้แท้ว่าอ่ะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าอ่ะของแท้ของแท้แค่นี้นะอ่ะของแท้แท้ว่าอ่ะของแท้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 แท้ว่าอ่ะแค่นี้นะของแท้แท้ว่า ของแท้ของแท้ แกนั่นนะของแท้แกบอกว่าแกไปของแกฉันก็เลยต้องลงไปบอกแม่ของกระตักสองร้อยให้มาแกฉันยืนงงกันตะโกนโคตรแน่ว่ะก็เดินมาทำอะไรก็ไม่รู้แกบอกฉันเลยฉันเลยไปดูฉันนั่งต้อยจุดโต๊ะซาคูฉันเมาอยู่ในสตูแกก็รู้ว่าผม
นะครับผมก็แรงๆเลยนะ ก็จะตอบโจทย์ลูกค้านะครับผมตัวนี้เนี่ยก็คือเดิมๆตัวนี้นะครับผมลูกค้าซื้อไปประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ก็จะทำเป็นแนว เอส คิว แอล นะครับ ก็คือเน้นดังฟังชัดอะไรพวกนี้นะครับทีนี้ อ่าตอนเนี้ยอัปเดตใหม่นะครับผมก็ให้มันโป้งๆหน่อยนะครับผมและก็เบสก็จะแนวหนักๆหน่อยนะครับผมก็จะเห็นผลกว่าเดิมนะครับ ซึ่งลูกค้าที่ที่จะซื้อต่อจากเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันนี้แหละนะครับผมเวอร์ชันปัจจุบันเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผมลูกค้าที่ส่งเข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้รีบจะส่งไปให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ